วันนี้ สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามที่น่ารักทุกคนนะครับ เช้านี้ออฟฟิศนะครับ ไม่มีงานเลยวันนี้เช้านี้ เมื่อวานก็เหมือนกันครับ วันนี้โล่งเลย เมื่อวานก็เหมือนกันมาแล้วก็พากันกลับหมดเลย วันนี้มาก็โล่งเลย เถ้าแก่บอกไม่มีงานก็เลยพากันเดินกลับ มาส่องสถานการณ์ในเช้าวันนี้นะครับ ที่ออฟฟิศที่พวกผมมารองานกันทุกวันช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว ก็อุ่นขึ้นนะ แต่ว่างานก็ยังไม่มา งานน้อย ครับ คนเกาหลีก็ไม่มาเลย ไม่มีรอเลย เห็นสภาพแล้วก็นี่ครับ ทุกคนเนี่ยก็มารอที่นี่ แต่วันนี้งานไม่มีครับ เช้าอยู่ 6:30 ครับ ก็ฝากทุกคนนะ เป็นกำลังใจกันนะครับ สู้ๆต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็มี2คนก็ยังไม่กลับบ้าน เรามาดูกันว่าเขาจะว่ายังไงกันครับ 안녕하세요. 어떻게 오늘?
응?
어떻게? 없어요?
어이, 저기 간다.
있어?
응.
두 명이요?
응.
좋아. 이렇게 간다요?
응.
나가. ครับก็บอกมีงานอยู่2คน ได้งาน2คนนะ วันนี้ก็ต้องกลับพักผ่อนนะครับ คนไทยก็กลับกันหมดละ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับช่องก๋อ IM New นะครับ